ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เอาละครับ มื้อนี้ก็เหยื่อสีเขียวครับ สีเขียวอ่อน อีสานเห่าดง มาดู จะมีตัว อุ้ย หลุดพี่น้อง อุ้ย
哎呦我的妈！
อุ้ย เสียดาย อุ้ย เสียดายหลายครับ อู้ ตัวไงพี่น้อง ใส่เป็นโลเลยนี่ ไม่ครับพี่น้อง ตกปลาไม่ได้ไม่หลุดนะครับ กัดอีกได้ไหมพี่น้อง กัดอีกแล้วครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง สุดยอดครับ อีสานเห่าดงสีเขียวครับนี่ เต็มปากเลยพี่น้อง สวยหรูนะครับ อย่างหน่อยๆพลาดตัวใหญ่ไป ได้ตัวน้อยมากก็ยังดีครับโอ้เสียดายแล้วพี่น้องตัวใหญ่เมื่อกี้นี่ โอ้ปลางามครับ เอาพี่น้อง แต้มไม่เลยครับกันต่อพี่น้อง ได้ไปเลยตัวหนึ่ง เรียบร้อยอีกแล้วพี่น้อง แต้มที่สองครับผม โอ้สุดยอด สีเขียวคือเก่าครับพี่น้อง ใส่สวยเลย โอ้ สงสัยถือข้วยเหยียบด้วยตัวน้อง ตัวนี้พี่น้องสงสัยนายถือข้วยเหยียบครับ ทั้งคางเพิ่น เอาเก็บครับพี่น้องใส่สวย มาหน่อย พลาดตัวหนึ่ง แต่ว่าได้ ตัวใส่งามมากครับ พี่น้องอีสานเห่าดงสีเขียวครับ เต็มปากเลยพี่น้อง สุดยอดครับ ฝากเงียไว้น้ำเลยนะครับ อีสานเห่าดง พังพรแคะครับ สุดยอดเลยพี่น้อง ใส่สวยเลย แก้ว เรียบร้อยครับ หลุดมือ โอ้ เบ็ดหลุดมือเมื่อกี้นี่ โอ้ สวยงามครับพี่น้อง แสดงว่าป่าหลายครั้งครับ กัดซ้ำเทียถือเลยครับ ตัวนี้ เป็นสีเก่าด้วยนะครับ เขียวอ่อนนะครับ อีสานเห่าดง เขียวอ่อน เรียบร้อยอีกแล้วครับ เบ็ดหลุดมือหน่อยนึงนะครับ ลงคอเลย สามแต้มนะพี่น้อง สามแต้มที่สวยครับ อันนี้พี่น้อง <coughs> เหมือนจะได้ปล่อยตัวหนึ่งนะครับ เหมือนจะเป็นปลาขอกนะครับนี่ เบิ่งจากสีทองเพิ่น แล้วก็สีลาย น่าจะแม่นแม่คอกครับผมตัวนี้ ที่ละไอตัว เป็นปลาจอนครับพวกนี้ นะครับ เบิ่งแล้ว น่าจะเป็นแม่คอก น่าจะได้ปล่อยเพิ่นครับตัวนี้ นี่เลยครับ สงสัยจะเป็นลูกคอกนะครับ สิได้ ปล่อยนะครับ ลูกคอกนี่ ให้เพิ่นไปเลี้ยงลูกเพิ่นตอนครับ เหมือนลูกจะอยู่ในนี่เลยครับ นี่นะครับเนี่ยคอกเพิ่นเห็นบ่ เนี่ยตรงผมชี้ไปนะครับ อันนี้น่าจะได้ปล่อยให้เพิ่นไปหาลูกเพิ่นครับ ไป